สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ TinTin Channel นะคะ วันนี้แม่ติ๊ก
ป๋าใหม่ครับ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ จะมาแข่งกันกินมาม่าเผ็ดเกาหลี
มาม่าเผ็ดเกาหลี
เย้
นี่นะครับ
ค่ะ วันนี้เป็นรสชาติอะไรคะป๋า
วันนี้นะครับก็จะเป็นรสไก่กลิ่นชีสสูตรเผ็ดนะครับ ตาซัมยังนะครับ นี่ก็จะมีแท็กภาษาไทยเขียนบอกอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ
นี่
สำหรับผู้แพ้ในเกมครั้งนี้นะครับ เราก็ยังไม่มีบทลงโทษนะครับแต่ให้น้องๆหนูๆนะครับ
ค่ะ
คิดบทลงโทษนะครับ แล้วสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ก็จะมีบทลงโทษตามที่น้องๆหนูๆนะครับคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้นะครับ
โอเค งั้นเพื่อไม่การไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปต้มมาม่ากันเล
ครับ เดี๋ยวเราไปทำมาม่ากันเลยครับ
ย 3 นาทีเรามาเจอกัน
คร
ค่ะก็ครบ 3 นาทีแล้วนะคะ
ั บนี่นะครับ
เรามาปรุงเครื่องปรุงกันก่อน
เรามาปรุงเครื่องปรุงกันเลยดีกว่า
ว้าว นี่ออกมาแล้ว
ป๋ากับแม่ติ๊กนะครับ ก็ได้เทน้ำทิ้งไปแล้วนะครับ นี่นะครับ
เส้นมันใหญ่มากเลยนะคะนี่
เดี๋ยวเรามาเทเครื่องปรุงกันเลย ซองสีแดงป๋าคิดว่าน่าจะเป็นซองเผ็ด เพราะว่าป๋าเห็นนี่ซองสีส้ม มันมีรูปก้อนชีสนะป๋าก็เดา
แม่ก็ตัดแล้ว
ซองสีแดงจะเป็นซอสเผ็ดแน่นอน
นี่นะคะ เส้นเขาใหญ่มากเลยนี่นะคะ น้ำเขาจะเป็นสีนี้นะคะ เด็กๆ นี่น้ำเป็นสีนี้นะ นี่นะคะ
โอเค
นี่
นี่ซองชีสสีส้มนะครับ เราก็จะเทลงไป
ค่ะ
กลิ่นชีสลอยขึ้นมาเลย ปกติชีสมันสีเหลืองปะ
สีเหลืองค่ะ ชีสสีเหลืองที่มันยืดยืด
หรอแต่สงสัยนี่เป็นชีสเกาหลี เดี๋ยวเรามารอลุ้นในคลิปหน้านะครับ ว่าบทลงโทษ
จะเป็นอะไร
จะเป็นอะไรนะครับ
แล้วใครจะแพ้ในคลิปนี้แม่ปรุงเสร็จแล้ว
อะไรแพ้ เดี๋ยวเรามาคลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ
เส้นมาม่าใหญ่มากเลย
เดี๋ยวป๋าจะต่อให้แม่ติ๊กกินน้ำก่อนแล้วกัน
ครั้งที่แล้วแม่ก็กินน้ำ
ครั้งที่แล้วแม่ติ๊กก็กินน้ำก่อน
ครั้งนี้แม่จะกินน้ำเป็นชาละกัน
มาม่าเกาหลีกับชาญี่ปุ่น
ชาญี่ปุ่นเข้ากันพอดีพอดีป๋ามองอยากกินเหรอ
ไม่เอาไม่เอาพร้อมหรือยังแม่ติ๊กพร้อมหรือยัง
โอเค พร้อมแล้วค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามานับเริ่มนับถอยหลังกันนะคะ
3 2 1 เริ่ม
3 2 1 กินเลยกลิ่นชีสลอยขึ้นมาเลยนะคะ
คำแรกชิวๆเสมอนะครับและป๋าเป็นคนกินเผ็ดไม่เก่งซะด้วยสิงานนี้
ป๋ากินเบาๆหน่อย
ไหนคนกินช้าแข่งกับคนกินเร็ว
แม่เป็นคนกินข้าวเร็ว
ปกติกินข้าวช้าให้แข่งกับคนกินเร็วอย่างนี้ก็สู้ไม่ได้
ป๋าทำได้ไง
กินเร็วมากเลย
กินช้าก็โดนเดี๋ยว
แต่รู้สึกว่า รสดั้งเดิมนะรสเผ็ดที่สุดเนี่ยจะเผ็ดกว่านะ อันนี้ จะเบาลงมานิดนึงป่ะ
เบาลงมานิดนึง แต่ว่ามีกลิ่นชีสนะคะ
อ้าว
เย้
<laughs>
ชนะอีกแล้ว
เพิ่งจะชนะแม่ติ๊กแค่ครั้งเดียวครั้งนี้โดนอีกแล้วเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรนะคะก็รอลุ้นอยู่
ให้คนกินช้าไปแข่งกับคนกินเร็ว ปกติเนี่ยป๋าเป็นคนกินข้าวปกตินะครับกินอะไรก็แล้วแต่ปกติแต่แม่ติ๊กเนี่ยเป็นคนกินไม่ปกติคือกินเร็วผิดปกติ
ปกติสิไม่ใช่ก็กินเร็วปกตินี่แหละเพราะว่าปกติแม่ติ๊กจะทำงานข้างนอกใช่ไหมคะนอกบ้านอย่างนี้ใช่ไหมคะมันต้องแข่งกับเวลาไงป๋าทั้งรถติดทั้งอะไรเราต้องรีบกินแข่งกับเวลาเราต้องไปทำงานไงเราก็เลยติดเป็นนิสัยคนกินเร็ว
แล้วป๋าก็เสียเปรียบนะทั้งกินช้าทั้งไม่กินเผ็ด
ทั้งกิน
แล้วไปแข่งกับคนกินเผ็ด
คน
กับคนกินเร็ว
ก็แพ้ไง
ก็งานเข้าแล้วนะครับ
ก็แพ้ไงเย้
สำหรับบทลงโทษนะครับน้องๆหนูๆก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ให้ป๋าคนเดียวเลยจัดหนักๆเลยนะคะป๋าทำได้ทุกอย่างชิลอยู่แล้ว โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามพวกเราได้ที่ Facebook YouTube ตินติน Channel นะคะ
Facebook YouTube ตินติน Channel นะครับ
ใครที่ชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วอย่าลืมบทลงโทษป๋าใหม่นะคะรออยู่สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ